ชาวมอแกนทุกคนเกิดมาใช้ชีวิตและตายอยู่บนเรือค่ะ สายสะดือของลูกๆพวกเขาจะจมลงไปในทะเล เป็นเรื่องเล่าการดำเนินชีวิตของชาติพันธุ์ของชาวเล ที่มีชื่อว่ามอแกน ยิปซีทะเลอันดามัน ว่ากันว่าเด็กที่เกิดมาในชนเผ่ามอแกน เรียนรู้ที่จะว่ายน้ำก่อนที่จะหัดเดิน และเป็นนักดำน้ำ นักเดินเรือที่มากไปด้วยทักษะค่ะ
ในเริ่มแรกนะครับเราชาวมอแกนก็ดำรงชีวิตด้วยการหาทรัพยากรนะครับอย่างง่ายเช่นปลาแล้วก็หัวมันหัวกรในการดำรงชีพครับหลังๆ เกิดจากสึนามินะครับ เราก็เลยรวบรวมชาวมอแกนที่อาศัยนะครับรอบๆเกาะสุรินทร์มารวมอยู่ที่เดียวเพื่อให้ง่ายสะดวกต่อการจัดการนะครับแล้วก็การช่วยเหลือหน่วยงานภาครัฐ
แต่เขาก็อยู่กันอย่างนี้เลย เป็นบ้านเหมือนแบบไม้ไม้ไผ่อะไร
ชาว ชาวมอแกนนะครับจะสร้างเพิงพักชั่วคราวนะครับโดยใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับที่หาได้จากเกาะหรือจัดซื้อจากข้างบนให้กลมกลืนกับธรรมชาติเป็นหลักนะครับและพื้นบ้านเขาจะใช้พื้นไม้ไผ่เพื่อในการให้ลม
ค่ะ
ระบายอากาศนะครับลักษณะหมู่บ้านมอแกนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นชุมชนชาวเลนะครับ
ค่ะ
คาดคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายในประเทศแล้วแหละที่ยังใช้วิถีชีวิตค่อนข้างที่จะดั้งเดิมอยู่